หมดนี้นี่ครับนี่คือภาพจากมือถือ เป็นความเชื่อของพวกเขาแล้วเขาเชื่อว่ายังมีสมบัติอยู่พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฮะ
สปอนเซอร์สดชื่นเลือกลุ้นล้านต่อที่ 1 ลุ้น iPhone 13 หรือลุ้นทองคำต่อที่ 2 ขวดสปอนเซอร์ทองคำมูลค่า 1 ล้านบาท รวมมูลค่ากว่า 5 ล้านบาท ส่งรหัสใต้ฝาหรือใต้ห่วงทาง LINE แอดสปอนเซอร์ไทยถึง 15 มิถุนายนนี้
เวลาไปไหน อะไรทำให้บรรยากาศกร่อยที่สุด ท้องเสียไง ป้องกันด้วยนอมากัด ป้องกันอาการท้องเสียระหว่างเดินทางด้วยแซคโรไมซิสโบลาดีนอมากัดนำเข้าจากเยอรมนี
Mega We Care.
สู่จุดหมายใหม่ที่มั่นใจกว่า Hyundai Creta Meet your next.
แบคทีเรียอาจเจอได้ทุกที่ทุกเวลา หยุดด้วยไฮเตอร์ที่มีโซเดียมไฮโปคลอไรต์ซักเช็ด ล้างฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ 99.9% ไฮเตอร์
จุดดำไม่กลัว จุดดื้อไม่มี บอกว่าจุดดำดื้อ
ด้วยนีเวียซูเปอร์เทนมีซูเปอร์วิตามิน 100 เท่า ซึมลึก ผิวดู bright ใน 7 วัน ไกลจุดดื้อมีแต่จุดเด่นนีเวียซูเปอร์เทน
วันนี้มา hop ไกลหน่อย นี่ที่นี่วิว100 ล้านเลยนะ
ไกลแค่ไหนก็ครอบคลุม AIS 5G
เซลจัดใหญ่วันเกิด 10 ปีลาซาด้า
27 มีนาคมถึง 5 เมษายนนี้ ไปช็อปเลย
สวัสดีค่ะแม่ ได้ยินไหมลูก โอ้โหชัดแจ๋วเลยค่ะแม่ นี่หนูกำลัง
ลึกแค่ไหนก็ครอบคลุม AIS 5G
เพื่อทุกเมนูโปรด ชมเลือกแม็กกี้สูตรผัดกลมกล่อม ผลิตจากถั่วเหลือง ช่วยให้ทุกเมนูที่มีประโยชน์ อร่อย กลมกล่อม
อร่อยไหมคะ
แม็กกี้ทุกจานหอมกลมกล่อม กี่ปีแล้วเนี่ย
ผมสวยๆแบบนี้จะอยู่กับเราไปอีกนานไหม
ไม่ต้องกังวล ลองนี่ ใหม่ซันซิลเฮอร์เบิลฟิวชั่นสมุนไพร สารสกัดโสมและสารสกัดมะคำดีควาย ช่วยลดผมขาดร่วง ดูดำเงางามซันซิลเฮอร์เบิลฟิวชั่นผมสวย เวลาก็ทำอะไรเราไม่ได้
ร้อนนี้สดชื่นแล้วลุยต่อ กับเนสกาแฟกระป๋องเขียว
อร่อยเข้ม กลมกล่อม ร้อนนี้ดื่มเลยเนสกาแฟกระป๋องเขียว
นี่เลยครับ เคล็ดลับความแซ่บไม่ว่าจะเป็นต้ม
ดีค่ะตำดีค่ะยำ
แซ่บทุกครัวนัวทุกขวดต้องดีคัก
ให้เขาเรียนรู้นอกกรอบแล้วเสริมเขาด้วย S26 Gold Progress สูตรเฉพาะที่มีสฟิงโกไมอิลิน
แม่ครับผมจะวาดด้วย VR
S26 Gold Progress ที่มีสฟิงโกไมอิลิน Plus
ฮีโร่ลัสเทค 2 in 1 นวัตกรรมสีทาโลหะแห้งไวใน 30 นาที ไม่ต้องทารองพื้นกันสนิม กลิ่นหายเร็ว จบงานไวใน 1 วัน สีฮีโร่ลัสเทค 2 in 1
เต้ยไม่เคยหยุดที่จะลองอะไรใหม่ๆ ครั้งแรกเนสวิต้า Cereal Drink ใหม่ มีใยอาหารสูงและวิตามินซีสูง พร้อมดื่มประโยชน์เต็มๆ อร่อย สองรสลองเลย
โปรดียืนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นโค้ดส่วนลดคอย cashback หรือส่งฟรี ของเยอะยืนหนึ่งสะดวกยืนหนึ่งจะเติมเงินเติมเน็ตจ่ายบิลก็ได้ ส่งฟรี 18-28 มีนาคมนี้
ชีวิตมีฝันเติมข้อดี ดื่มสกอตคอดี้เครื่องดื่มถั่งเช่าสกัดอร่อยดี ดื่มง่าย สดชื่นดี มีสมุนไพรจีนดี มีวิตามินบีรวมดี ไม่มีคาเฟอีน ดื่มสกอตคอดี้ข้อดีเต็มขวด
กินส้มตำต้องมีตะวันถึงจะแซ่บสุดๆแซ่บ
กินกับลาบก็แซ่บกับน้ำพริกหนุ่มกลำ
กินกับเครื่องดื่มก็เข้ากัน กินด้วยกันม่วนกว่า ตะวันกินกับอะไรก็อร่อย
เฮ้ย นี่มันเป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาลนี่ แต่ก็อร่อยเหมือนกันเลยอะจะเป๊ปซี่หรือเป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาล
ก็อร่อยเหมือนกัน
ซัมเมอร์นี้ลองเลยเป๊ปซี่ไหนก็อร่อยเหมือนกัน
สิ้นสุดการรอคอยกับการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ของ Tractor Kubota M Series ที่พร้อมสั่นสะเทือนไปทุกพื้นที่ ไม่ว่าเป้าหมายของคุณจะยิ่งใหญ่แค่ไหน ก็จัดการได้ในพริบตา สยบทุกเป้าหมายใหญ่ให้ง่ายดังใจคุณ เพื่อทุกความสำเร็จด้วยอีกขั้นของขุมกำลังรุ่นใหญ่ All New Tractor Kubota M Series
ไม่ออกกดไม่ออกกดไม่ออก
เพราะผิดกฎเขาออกใหม่สำหรับผู้หญิงค่ะ ลิโคฟานกลิ่น mixed berry น้ำตาล 0%ขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกด้วยนะ มั่นใจผู้หญิงอย่างคุณทำได้
รายได้น้อย กู้ไม่ผ่าน ร้อนเงินเมื่อไรยืมไลน์ดีกว่า
ร้อนเงินเมื่อไรยืมไลน์ดีกว่า
ยืมไลน์ดีกว่า ง่ายกว่า
ยืมไลน์ง่ายกว่า
ทำต้มยำมันต้องปรุงอีก ไม่โดนอ่ะ ต้องคนอร์ต้มยำสูตรใหม่แซ่บเป๊ะมะนาวจริงพริกเผาแท้ต้องคนอร์ต้มยำไม่ปรุงก็แซ่บเป๊ะครบจบในก้อนเดียว
ใช้ชีวิตไปด้วยกันกับรถครอบครัว 7 ที่นั่ง All New Toyota Veloz ซื้อวันนี้รับข้อเสนอเดียวกับมอเตอร์โชว์ถึง 3 เมษายนนี้
สนับสนุนโดยโมเมนต์ดีๆ มีได้ไม่รู้จบคอบอลคอช้าง คอเดียวกัน ยันฮีโคเพนบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย จากเครือโรงพยาบาลยันฮี เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ แอร์แคเรียคอปเปอร์ทน คุ้ม รับประกันสูงสุด 10 ปี อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเน็ตรู้สึกได้ว่าดีจริง ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้
กลับมาครับผู้ชมครับวันนี้มีคดีอันหนึ่งที่อมรินทร์ทีวีเราตามต่อเนี่ยนะครับก็คือกรณีน้องผู้หญิงคนหนึ่งคุณผู้ชมฮะซึ่งเธอท้องแล้วเธออายุ 12 ปีผมให้ดูผังตรงนี้ก่อนเพราะเมื่อวานนี้เราตามและเรื่องนี้ ปรากฏว่าเธอคลอดลูกแล้วมันกลายมาเป็นประเด็นก็คือก่อนหน้านี้ในลำถูกกล่าวหาว่าไปข่มขืนเด็ก 12 สุดท้ายกลายไปว่าน้องคลอดลูก เอาไปตรวจ DNA ดันกลายไปว่า DNA ไปตรงกับพ่อของน้องเองฮะ คุณผู้ชมฮะแน่นอนนั่นก็คือว่าถ้ามันชัดขนาดนี้ก็คือพ่อแท้ๆมีอะไรกับลูกสาวแล้วก็คลอดหลานออกมา แต่ขณะเดียวกันคนที่ซวยก่อนหน้านี้เนี่ยที่โดนจับคือในลำ